งง
ขึ้นมาบนแล้ว พี่โยสแกนข้างในให้หน่อยดิ
เฮ้ยเฮ้ยสุด
โอ้โหเหี้ยมันอยู่ที่เดิมเลยว่ะ
Spike down A.
เรียบร้อยเก็บแล้วเก็บแล้ว
เข้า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 
ไปแล้วอีก
เหี้ยอย่างนี้ด้วยว้ายเหี้ยแล้ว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 กู
กูตามมึงติดติด
อ้าวเหี้ยออกเลยว่ะ
Attackers win.
อะไรวะน้า จีเลยเหรอ
จีจีเลยได้ใช่ไหมเจ็ดโอ
บนสะพานบนสะพาน
ได้ได้แล้ว พี่ตั้งเลยแล้วกัน
คุมไว้คุมไว้คุมไว้ระวังนะ วางไหนอะ เฮ้ยอย่าไปกันเยอะนะ
มันยังอยู่ตรงนั้นน่ะ
อยู่ที่เดิมเหรอ
One enemy remaining.
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ย ยิงเหนือหัวทั้งนั้นอ่ะ ไม่เข้าหัวหา
เฮ้ยคนเดียวคนเดียวระวัง กดดันอย่าให้มัน
Last player standing.
โยไปเลยโยกลางแก้อยู่
Clutch.
โยจ้า
แล้วคือเพื่อนมึงบุกเดี่ยวไปเนี่ยนะ
แต่กูไม่มีปืนด้วยหวยเอ้ย
Message sent. Last player standing. One enemy remaining.
หนึ่งหนึ่งพี่เบสอยู่ขวา ใจห้าวหาญมันบอกว่าให้ไปบี
ระวังหลังนะ
ไม่ต้องสู้พี่เบสต้องสู้ ไม่สู้ไม่สู้ ระวังหลังระวังข้างๆ เข้ามา
แกแล้วแกแล้ว
แค่เรา
เย้หล่อเลยอ่ะ เฮ้ยเหมือนจุดเดิมจุดเดิมมาเหมือนเดิม
ไอ้เหี้ย
มีอีกมีอีก
I've got your trail.
ไอ้เชี่ยเอ้ย โอ้โหเฮียแม่งโถม
โถมเลยปะเข้าเลยปะ
เข้าแล้วเข้าแล้ว เก็บแล้วหนึ่ง จุดเดิมอีกแล้ว
Joke's over! You're dead!
โยกผ่านกลางให้หน่อยผ่านกลางให้หน่อย
I've got your trail. Eliminate.
เอเอตัวหนึ่งเฮ้ยชิบหาย ตัวแปด
แล้วกูจะเล่นตัวคือกูจะเล่นตัวไหนกูไม่รู้ skill ยัดแน่
แล้วมึงเล่นตัวไหนเป็น
ไม่ไม่เป็นสักตัวมึงถามกูเล่นตัวไหนเป็นกูไม่เป็นสักตัว
เฮีย
ไอ้เหี้ยก็กูใช้โดนตัวเองอยู่มาเถียง
ถามจริง
ไอโยมเชื่อไหมเดี๋ยวมันจะโดนแบบมึงอ่ะ เดี๋ยวดูหน่อย
เหี้ยกดใช้
เจอแต่พวกเก่งๆไว้เฮียเอฟ
ฮะ
บอมดรอป
Spike down B.
ระวัง
ช่วยกูด้วยไอ้เหี้ยกูเหลือสามสิบเอ็ด
ตูนถอย
กำลังไปกำลังไป
ไอ้เหี้ยกูจะเอ็ดอยู่เลยเร็ว
เออตีล้อมดิไอสัตว์พวกมึงอ่ะ
กำลังไปล้อมอยู่ บีอยู่ที่บี
อาอามันจะยิงกูอากูหมด
ไอ้เหี้ยไปไหนแล้วเอาไปทางนี้แล้ว
ข้างบนข้างบน
ไอ้พวกเหี้ยตัวเดียวพวกมึงยิงกันไม่ได้เลยนะว่าเอ้ย
Thirty seconds left.
โอ้
เรียบร้อย
พวกมึงเล่นเหี้ยอะไรกัน
เอ้ยแต่มันถ้ามันวางไม่ได้ก็ไอ้นี่ใช่ปะ
ใช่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 
ก็แพ้ก็
ก็เอแล้วมั้งน่ะ
ก็ไม่ต้องทำเหี้ยอะไรก็ได้แล้วมั้ง
เรียบร้อย
ไอ้เหี้ยมันหากูเป็น Smurf โอ้ยยิงแม่งไปสี่ตัวเป็น Smurf เลย
ปืนนั้นขายทิ้งไปเอฟ
ทำไมกูจะใช้ปืนนี้
ไอ้เหี้ยอย่างกาก
เออมันอยู่ที่คนยิงเว้ย
มันยิงทีละสามนะเว้ยปืนนั้นอ่ะ
เออนั่นแหละที่กูต้องการ
มันมีห้อง training อ่ะให้ไปลองฝึกยิงอ่ะ
กูลองใช้มาแล้วปืนนี้ตะเกีย
Wall raised.
เอเงียบ
ใจเย็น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 แม่งไม่เข้าก็
เอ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 สอง
โยบีบกลาง
โยมกลางแตก
เอเอ้ยเอสี่เอสี่
ค่อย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 
กลาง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 หนึ่งกลางหนึ่ง
เจ็บได้ปะเจ็บ
โดนแฟด
ไม่ได้ไม่ได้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 
สองหัวไอ้เหี้ย
สวยสวย
One enemy remaining.
กูจะแตกกูจะแตก
สวย
โอ้โห
Smurf อีกไอ้สัตว์เอาอีกแล้ว
Thirty seconds left. Spike planted. One enemy remaining.
ค่อยๆแท็กค่อยๆแท็กยิงมันอ่ะซ้ายพี่เบส
เออได้ยินเสียง
ซ้ายบนซ้ายบน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
สวยไปแก้
ไปแก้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 
ซ้ายซ้ายซ้าย
ซ้ายซ้าย
กดค้าง
เชี่ยแม่งโง่เว้ยถ้ามันไม่รีบโถมเข้ามาคือมันยื้อเวลาได้นะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูโดนอีกแล้วไอ้สัตว์แม่งสัตว์ว้าไปยิงกูอีกแล้วสัตว์เป็นเหี้ยอะไรกับกูวะเนี่ย
มันเล็งมึงก่อนนะโยอ้าวยังยอมเลยว่ะ
Defenders win.
เออ จี จี
ไอ้เหี้ย เข้าไปวางเอไป
วางเลยเบสวางเลย
โอ้ยกูกระตุก กระตุก พี่เบสต้องเก็บให้ได้คนหนึ่งอะ ตายไปกับระเบิดก็ได้ไม่เป็นไร
อีชีพอะ
ขวาขวาขวา
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเงียบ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 ขวาผมมีคนมา
ขวาตูนคนหนึ่ง
ข้างบนระวังข้างบนบนขวาผมบนเนี่ยข้างบนเนี่ย
เออ
ผมระวังข้างล่างให้พี่
มัน skill แล้วมัน skill แล้ว
มาแล้ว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 
มันลงแล้ว
One enemy remaining.
สวย
ตูนไปไหนวะ
เทียตูนเทียตูนเทียตูนโอ้สวย
เดี๋ยว Smurf อีกแล้วสัตว์
เออ
เย็นเย็นค่อยค่อยค่อย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โหสองสองสอง
จับเอาเดียว
โอ้โห วาง
บนบนบน
ไอ้เหี้ยอยู่ฐานมัน
ตรงกลางไปมันกลางกลางมัน
ซ้ายเนี่ย
ตูนมึงตัวฝั่งกู
One enemy remaining.
แม่งตายบนบนเสาไอ้ตายบนเชือก
มีคนเข้า มีคนเข้ามีคนชาร์จระวัง เฮ้ยไปดูดิมีใครแก้เปล่าเฮ้ย
ไม่มีไม่มีวิ่งวิ่ง
วิ่งดิเหี้ยทั้งนั้นอยู่ไหนก็ไม่รู้
โชคดีเบส
เกือบตายปะวะอุ้ยเกือบตาย
ประตูหนึ่งประตูหนึ่งประตูคนหนึ่งประตูคนหนึ่ง
เฮ้ยเฮียข้างหลัง
หลังสองหลังสอง
เย็นเออ หลังมันมีสองคนมันมาตบกูเมื่อกี้
ระเบิดอยู่ที่ใครวะ
อยู่ที่มึงนั่นแหละ
กดสี่ครั้งกดสี่ครั้ง ไอ้เฮียโดน
ถามได้อยู่ที่ใคร
โอ้ย
เอาแล้วสองหนึ่ง
เอาแล้วไอสัตว์สามหนึ่ง มันอยู่เอมันยังอยู่เอเพียบ
One enemy
สวย
ไปไปไปเข้าเข้า
สวย
ปีแตกหนึ่งเรียบร้อย สวยงาม
เย็ดลูกอ่อนทักว่ะ ขวาสอง
วางเลยนะ
เข้าเข้าเข้า
ทางนี้โล่งทางนี้โล่ง
ดูยาวด้วยดูยาวด้วย ดูบียาวคนนึงพี่เบสอีกข้างหลัง ระวัง หลบหลังหลบกล่องเหลืองไว้
เอ้ยซอกไอ้ล่างห้องแอร์ ห้องแอร์น่ะ
โอ้โหยัดแม่
โอ้ยเฮียเอ้ย
เย็ดเค
เย็ด
เมิร์ฟไอสัตว์
แต่ไอ้เหี้ยเล็งขาไอ้สัตว์ดีดตัวที่สองขึ้นหัว
เดี๋ยวเงียบๆหน่อยเงียบแป๊บ
เบสมีคนมาแถวผม
ล่างของบนโอ้โห
เออแม่งยิงแม่นพี่เบสขัดขวางอย่าให้มัน
One enemy remaining.
ช่างแม่งช่างแม่งเหี้ยไปเลยไปเลย
Clutch.
เออไม่ทัน สแกนเห็นไหมเนี่ย
ไอ้เหี้ยระเบิด
โอ้โห
Last player standing.
นี่ไง
เอาแล้ว
เอาแล้ว
เอาแล้วแต่ระเบิดตกตรงนู้นพี่เบส
โอ้โหเอ้ย
ไอ้เหี้ย
ปืนใครลั่นวะ เฮ้ยเอ้ยมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วตรงกำแพงพี่
พี่เบสมองฝั่งนั้นอย่างเดียวเลย มันไม่มีทางเข้าออกออกออก
One enemy remaining. Last player
โอ้โหเอ้ย
โอ้โห
โยขึ้น
One enemy remaining.
คนเดียว
ข้างเดียวข้างกล่องข้างกล่อง
หน้าประตู
สวย
คือมันคิดจะบุกแต่เองจริงๆแหละ
มาแล้วมันเสียงวิ่งแล้ว
One enemy remaining.
เรียบสวยสวยสวย
เอสองตัว
ยิงมาเด็กยิงมากูรออยู่ เอกลาง
Spike planted. One enemy remaining.
เหลือตัวเอ
หมดแล้ววะ
เอียง
หลังกู สวยเหลืออีกสองตัว
ชุบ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 บีบีบี
One enemy remaining.
ตรงไหนวะระเบิด
ขวาขวาเออ
I will not die.
ทันทันอยู่ทันอยู่
Nice, nice man, nice.
หล่นหล่น
เอาเรื่องว่ะ
ไปบี กลางกลาง สามสามกลางสาม
Spike down mid.
กลางสามเลย ระวัง ไอเอฟไอ้เหี้ยไม่มีแฟลชเหรอ
One enemy remaining.
ไม่มีไม่มี
ระเบิดตกตรงนี้ว่ะระเบิดตกตรงนี้ไม่เป็นไรไอเอฟไอ้เหี้ยเขาตายไปแล้วไอ้สัส
ตายเหี้ยอะไรแล้ว โอ้
อ๋ออยู่นี่
Here.
อ้าว
อ้าว
โอ้โห
Attackers
ทีนั้นยอม
Ah, come on, bro. Like it was gonna happen any other way.